สวัสดีครับ สมาชิกแฟนรายแอดสปิโนซ่านะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ ยี่สิบห้า พฤษภาคมกลับมาเจอกับผมสปิโนซ่าคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้โปรแกรมฟุตบอลค่อนข้างเบาบางนะครับ แต่ก็ยังมีเกมฟุตบอลลงสนามให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันอยู่บ้างนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์ฟุตบอลครับที่เป็นพระเอกหลักของวันนี้ครับเป็นศึกฟุตบอลลีกรองเช็กแล้วก็ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอาร์เมเนียนะครับเริ่มกันที่ฟุตบอลลีกรองเช็คครับเป็นศึกดูฮาลีกเช็คครับเป็นการเจอกันระหว่างดูกราปาร์คเปิดบ้านพบกับจีราวานะครับทั้งสองทีมมีลุ้นที่จะเลื่อนชั้นขึ้นสู่กัมบินุรีกาหรือว่าลีกสูงสุดนะครับโดยเฉพาะทางจีราวาเนี่ยตอนนี้รั้งรองจ่าฝูงครับตามหลังทางจ่าฝูงครับ พาดูบิเช่เนี่ยเพียงแค่สามแต้มนะครับสถิติเก่ายามเจอกันของคู่นี้เป็นจีราวาครับทำได้ดีกว่าในช่วงหลังครับดูกราปาร์คเกตบอลชื่อชั้นเนี่ยอาจจะดูดีกว่านะครับเนื่องจากเพิ่งตกชั้นลงมาแต่พอตกชั้นลงมาเนี่ยพวกเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทีมค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ยังจับต้นชนปลายในลีกรองไม่ค่อยถูกนะครับเจอกับทางจีราวาครับซึ่งถือว่าเป็นทีมเต้ยของลีกรองนะครับฤดูกาลก่อนเนี่ยเกือบที่จะเลื่อนชั้นแล้วก็ฟอร์มตอนนี้ถือว่าเป็นทีมที่เหนียวแน่นแพ้ยากนะครับโดยเฉพาะเกมนอกรังเนี่ยพวกเขาเป็นทีมที่แพ้ยากมากออกนอกบ้านแปดเกมครับฤดูกาลนี้แพ้เพียงแค่สองเกมครับแล้วก็เกมรับเนี่ยถือว่าค่อนข้างเหนียวเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้ทางดุกราบาครับเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า คู่นี้ครับผมมองว่าเป็นบอลที่ค่อนข้างเหนือโอกาสที่จะหาจังหวะจบสกอร์เนี่ยค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมมองว่าโอกาสลงเอยด้วยการเสมอมีสูงเชียร์สองหน้าของทางจีราวานะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอาร์เมเนียนะครับเป็นการเจอกันระหว่างอารารัตพบกับทาง อูราตูนะครับคู่นี้สถิติเก่ายามเจอกันเนี่ยเป็นอูราตูค่อนข้างคมมิดนะครับเจอกันทั้งหมดมาแปดครั้งเนี่ยอูราตูชนะได้ถึงเจ็ดเกมนะครับแม้ทางอารารัตครับเยเรวานเนี่ยอันดับจะดีกว่าตอนนี้ครับแต่ถ้าเกิดเราดูจากทรงบอลเกตนักเตะแล้วก็สถิติเก่ายามเจอกันครับอย่างที่เรียนไปว่าทางอารารัตเยเรวานเนี่ยยังเป็นรองค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สำคัญเนี่ยพวกเขาเป็นทีมถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยเป็นทีมท้ายตารางของลีกนะครับเพียงแต่ว่าพวกเขาไม่ตกชั้นเพราะลีกอาร์เมเนียเนี่ยไม่มีการตกชั้นนะครับวันนี้ครับเจอกับทางอูราตูครับซึ่งทรงบอลเนี่ยยังดูน่าไว้ใจได้มากกว่าครับแม้ครับแม้ครับจะเปิดมาให้ทางอารารัตเยเรวานเนี่ยเป็นต่อแปลกๆนะครับที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แต่คู่นี้ครับผมมองว่าเป็นการเปิดมาราคาหลอกมากกว่ายังไงซื้อใจความแน่นอนของทางอูราตูครับผมมองว่าวันนี้ครับจะไม่แพ้เพอๆเนี่ยมีมุมเฮเต็มด้วยการบุกมาแบ่งแต้มได้เชียร์ทางอูราตูนะครับในคู่นี้วันนี้ครับสองทีมในที่เรียบเชียร์บอลรองนะครับเชียร์จีราวาแล้วก็เชียร์ทางอูราตูนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ